ค่ะก่อนจะไปติดตามข่าวอื่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นประจำวันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 2565 ค่ะ มีผู้ติดเชื้อในประเทศนะคะ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ค่ะ ผู้ป่วยรายใหม่นะคะ 22,818 รายค่ะ ผู้ป่วยยืนยันสะสม 781,379 ราย หายป่วยแล้ว 580,997 รายค่ะ เสียชีวิตสะสม 1,478 ราย สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ 11 จังหวัดภาคอีสานตอนบนนะคะ ข้อมูลวันนี้ค่ะ มีสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงเกือบทุกจังหวัดค่ะ โดยมีพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น จังหวัดนครราชสีมานะคะ ข้อมูลวันที่ 5 มีนาคม 2565 ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 884 รายค่ะ ผู้ป่วยสะสม 20,267 ราย รักษาหายนะคะ 11,852 รายค่ะ เสียชีวิต 44 ราย ผลตรวจ RT-PCR ค่ะ 614 ราย ผลตรวจ ATK 270 รายค่ะ ส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ข้อมูลวันที่ 4 มีนาคม 2565 มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 378 รายค่ะ ผู้ป่วยสะสม 44,854 ราย รักษาหาย 35,725 รายค่ะ
ค่ะมาดูที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะคะ ข้อมูลวันที่ 3 มีนาคม 2565 ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 201 รายค่ะ ผู้ป่วยสะสม 19,788 ราย รักษาหายแล้ว 16,876 ราย เสียชีวิตสะสมนะคะ 61 ราย ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ข้อมูลวันที่ 4 มีนาคม 2565 มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 181 ราย ผู้ป่วยสะสม 29,637 ราย รักษาหายแล้ว 28,526 รายค่ะ เสียชีวิตนะคะ สะสม 185 ราย ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ข้อมูลวันที่ 4 มีนาคม 2565 ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 172 ราย รักษาหายแล้ว 27,000 ราย ขออภัยค่ะ กำลังรักษาค่ะ 2,007 ราย รักษาหายแล้ว 12,322 รายค่ะ ถือว่าตัวเลขก็ยังเพิ่มสูงขึ้นทุกวันนะคะพี่สุ
ค่ะ อาการน่าเป็นห่วงนะคะในทุกพื้นที่เลยค่ะ